เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Roblox ในมา Grow a Garden นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำ quest Dino Quest ในรอบสุดท้ายแล้วครับ quest แรกผมก็ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเหลืออีกสอง quest นะครับคือการเอ่อเก็บบลูเบอร์รี่หนึ่งร้อยห้าสิบผลนะครับแล้วก็เลี้ยง dog ให้ถึงอายุสิบครับก็ผมก็ได้ทำการเก็บไปบางส่วนแล้วครับบลูเบอร์รี่เนี่ยผมก็จะมานั่งเก็บบลูเบอร์รี่แบบทำให้ครบร้อยห้าสิบแต่ก็อย่าไปหนักตรงที่เลี้ยงหมามากกว่าครับผมก็ได้ทำ quest เก็บบลูเบอร์รี่เสร็จโดยไม่ทันตั้งตัวครับจังหวะนี้คือผม เอ เอฟ เค อยู่ครับก็เลยไม่ได้สังเกตอะไรเลยจังหวะนี้ผมก็ได้ทำการนั่งรอครับก็เลยได้เมล็ดบู Bone Blossom มาแล้วครับถ้าจะทำอีกครั้งหนึ่งก็สามารถทำได้ครับแต่ต้องเสียประมาณประมาณร้อยล้านครับก็ประมาณนี้ก็ได้ Bone Blossom มาอยู่ในมือเราไปที่เรียบร้อยแล้วและผมก็ได้ Bone Blossom มาอยู่ในมือกับมือเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี้ด้วยนะครับถ้าใครอยากให้ผมนั้นรีวิวต้นนี้ก็สามารถบอกได้ใต้คอมเมนต์เลยครับว่าขนาดเท่าไหร่ก็จะได้ประมาณไหนนะครับขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมกันมากนะครับก็ผมไปแล้วบาย